ขออนุญาตเปลี่ยนประเด็น
ครับ
มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามันก็ข้ามช่วงสงกรานต์พอดีเหมือนกันก็คือการเตรียมทีมไทยแลนด์
ครับ
ไปเจรจาภาษี
ครับ
ใช่ไหมคะนำโดยตกลงนำโดยใครตกใครนำโดยใครใครนำ
<laughs>
เอาจริงๆใครนำ ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ว่าคือ อาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อออกมาพูดมีเครดิต
อืม อ่าฮะ
อุ่นใจขึ้นมา
อืม
สิริกัญญาก็บอกมีผลใช่ไหมความเชื่อมั่น
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วคนที่นำต้องเป็นรัฐมนตรีคลังใช่ไหม ต้องคือพิชัยชุน
อืม ใช่
หรืออาจารย์ พันศักดิ์
อ๋ออาจารย์พันศักดิ์นำไม่ได้ถ้าพันศักดิ์นำมีแต่เรื่อง พันศักดิ์ไม่ใช่คนที่เหมาะจะเป็นคนนำเจรจาพันศักดิ์เป็นคนเจรจาไม่ได้ อาจารย์พันศักดิ์แกเป็นสไตล์ bossy แกเป็นสไตล์แบบโชว์ป๋าโชว์เก๋าโชว์ว่าแกฉลาดคนอื่นให้แกนำไม่ได้ แกนำเฉพาะ พวกที่ฟังแกตอนนี้ได้พวกที่เห็นพันศักดิ์เรียกว่าอาจารย์พันศักดิ์ก็ได้
เอาฉันก็เรียกอาจารย์พันศักดิ์ไม่งั้นให้เรียกว่าอะไร
แต่คนที่เรียกแกว่าอาจารย์มันก็มีกลุ่มอื่นที่เขาไม่ฟังแกมันก็มีไง
ในเพื่อไทยเหรอ
โอ้ในเพื่อไทยไม่ได้ในเพื่อไทย
ในทำเนียบเหรอ
ในทีนี้ไม่ฟังไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเอาแกไปเล่นบทเจรจานอกประเทศเนี่ยอย่าให้แกทำแกไม่ใช่คนเกิดมาเพื่อเจรจาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ แกเกิดมาเพื่ออะไร
เป็นบอส
อ๋อ
แกเกิดมาเพื่อเป็นที่ปรึกษาของคุณทักษิณและทุกคนเกรงใจแกว่าแกเป็นที่ปรึกษาทักษิณ
อ๋อ
แต่ว่าจะให้แกเป็นตัวแทนในเจรจาเนี่ยแกไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อเจรจาไม่ได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นทีมเนี้ยที่จะไปเนี่ย มันต้องคุณพิชัยชุนถูกไหม
คุณพิชัยน่าจะเป็นคนที่มี ทักษะในการเจรจาที่ดีกว่าคนอื่น
แกไปพรุ่งนี้
อ่า
แกไปพรุ่งนี้แกไปก่อน
อ่า
ใช่ไหมคะไปก่อนแล้วก็พิชัยนริศค่อยตามไปพิชัยแดงใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
แล้วไง
คือเรื่องเจรจาเนี่ยตอนนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือว่าในการเจรจาเนี่ยมันมีการเจรจาสองชั้นที่กำลังเกิดขึ้น
อืม
ชั้นที่เป็นตัวแทนรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว
อืม
กับชั้นซึ่ง เขาไม่ได้เป็นตัวแทนใครเลยนอกจากตัวแทนตัวเองคือคุณสทร
โอ้ใช่มันมีเดี๋ยวนะคะถ้าสมมติเราลำดับเรื่องข้ามสงกรานต์ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยพอทรัมป์ประกาศ
คณะท่านสทร ครับ
ใช่ไหมคะแล้วคนก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมขยับช้าจังรัฐบาลแต่แน่นอนนายกก็ออกมาพูดไม่ต้องห่วง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมว่าเตรียมรับมืออยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอทรัมป์ชะลอประเทศอื่น
ครับ
ไป90วันซึ่งไทยก็คงอยู่ในนั้นด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะมันก็เลยทำให้แบบ
อืม อืม
คือก็ จะว่าโชคดีของรัฐบาลก็ไม่ใช่ถ้าจะโชคดีก็คงโชคดีกันหมดทั้งประเทศนะคะแต่ทีนี้
ครับ อืม
ในช่วงข้ามมาก็คืออาจารย์สุภวุฒิออกมาพูดใช่ไหมคะเราเห็นภาพการนั่งประชุมกันนะก็พักทำ
อ่า
PR ด้วยนะ
อืม
ก็ให้เห็นความคืบหน้าว่าได้เตรียมตัวไว้แล้วนะ
ครับ
แล้วก็มีคุณทักษิณพูดใช่ไหมคือคนก็คงไปถามด้วยแหละ
อืม อ่า
ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะช่วยอะไรยังไงแกก็บอกว่าแกคุยกับคนที่อยู่รอบๆตัวของประธานาธิบดีทรัมป์
ครับ อืม
ของสหรัฐอเมริกาทีนี้
อ่า
ถามสิ่งที่จะไป
อืม
ก็คือว่าประเด็นที่บอกว่าทีมไทยแลนด์จะไปเจรจาใช่ไหม
อืม
คุณทักษิณตกลงสถานะคุณทักษิณในโลกอ่ะในโลกปัจจุบันอ่ะกับผู้นำของโลกในปัจจุบันคือแกใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์เป็นการส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนในฐานะที่เราเป็นคนใกล้ชิดคุณทักษิณ วิเคราะห์สิ
คือเอาอย่างนี้นะ คือความจะเรียกว่าความน่าเบื่อก็ได้หรือว่าความซ้ำซากของพรรคเพื่อไทยหรือฝ่ายคุณทักษิณก็ได้คือความพยายามจะโชว์ว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าถึงทุกคนในโลกได้หมด นะครับแล้วก็ทำให้การเมืองระหว่างประเทศเป็นเรื่องของการแบบใครรู้จักใครไปหมด อย่างเช่นตอนนี้เราสังเกตว่าฝ่ายคุณทักษิณพยายามจะบอกว่าเนี่ยคุณทักษิณรู้จักทรัมป์แล้วจะไปคุยทำนอง ทำให้คนไทยที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเข้าใจว่าโอ้คุณทักษิณกับทรัมป์เนี่ยเป็นเพื่อนกันขออะไรก็ได้หมดถ้าคุณทักษิณไปขอในประเทศนี้ก็ได้ผมบอกกองเชียร์เพื่อไทยนะครับที่พยายามปั่นเรื่องนี้ว่าคุณอย่าไปเล่นเรื่องพวกนี้เยอะ คุณจะทำให้ความน่าเชื่อถือคุณทักษิณได้น้อยลงนะครับเรื่องของนโยบายภาษีของสหรัฐ นะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณกับทรัมป์รู้จักกันไหมนะครับหนึ่งนะครับก็คือ คุณทักษิณ คงไม่ใช่อดีตผู้นำคนเดียวในโลกที่ทรัมป์รู้จัก นะครับในโลกของพรรคเพื่อไทยนะครับในโลกของคนของพรรคเพื่อไทยจะเป็นคุณจักรภพอะไรก็ตามแต่ที่พยายามจะว่าท่านทักษิณรู้จักทรัมป์สนิทสนมกันมานานเป็นนักธุรกิจด้วยกันเนี่ยนะครับอันนั้นคือเวอร์ชันเรื่องเล่าของเพื่อไทย แต่ในฐานะที่เราไม่ได้อยู่เพื่อไทยเนี่ยเราต้องถามกลับว่าแล้วทุกคนเนี่ยคิดว่า คุณทักษิณเป็นอดีตผู้นำคนเดียวในโลกที่ทรัมป์รู้จักไหมข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง
อ่ะอ่ะ
คุณคิดว่าคุณทักษิณเป็นนักธุรกิจคนเดียวในโลกที่ทรัมป์รู้จักไหม นี่คือข้อที่สอง
อ่ะ
แล้วข้อที่สามคุณคิดว่าประเทศอื่นเขาไม่มีผู้นำที่ทรัมป์รู้จักเหรอ และข้อที่สี่คุณคิดว่าประเทศอื่นเขาไม่มีนักธุรกิจที่ทรัมป์รู้จักเหรอ ถ้าคุณบอกว่าทั้งโลกทรัมป์ไม่รู้จักอดีตผู้นำเลยนอกจากคนที่ชื่อทักษิณ แล้วถ้าคุณบอกว่าทั้งโลกนะครับไม่มีนักธุรกิจคนไหนที่ทรัมป์รู้จักเลยนอกจากคนที่ชื่อทักษิณ ถ้าคุณบอกว่าประเทศอื่นไม่มีผู้นำคนไหนเลยที่รู้จักกับทรัมป์ แล้วถ้าคุณบอกว่าทั้งโลกไม่มีนักธุรกิจคนไหนที่ทรัมป์รู้จักด้วยเนี่ย โอเคคุณทักษิณไปเนี่ยจบเลยเพราะทรัมป์ไม่รู้จักนักธุรกิจคนไหน ไม่รู้จักผู้นำคนอื่นและประเทศอื่นก็ไม่มีผู้นำที่ทรัมป์รู้จัก ทักษิณไปนี่โอ้โหยิ่งกว่าพ่อแม่ทรัมป์ไปอีกเนี่ย เป็นคนเดียวที่ทรัมป์มีอ่ะ เป็นนักธุรกิจคนเดียวที่ทรัมป์รู้จักเป็นผู้นำที่คนเดียวที่ทรัมป์รู้จักทั้งโลกมันยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแม่อีกถ้าอย่างเงี้ยไปเนี่ยโอ้โหอยากได้อะไรมีโอกาสจะได้ ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นนะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณคิดว่าทรัมป์เนี่ยเขาเคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐมาแล้ว ก่อนเป็นประธานาธิบดีเขาก็เป็นเซเลบเป็นคนมีตังค์เขาคงจะรู้จักนักธุรกิจเยอะเลย เขาคงจะรู้จักผู้นำของประเทศต่างๆเยอะเลยเนี่ยนะครับไอการที่คุณทักษิณจะเป็นอดีตนายกและจะเป็นอดีตนักธุรกิจ คุณทักษิณก็เป็นหนึ่งในอดีตนายกอดีตนักธุรกิจในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลของคนจาก180ประเทศทั่วโลกที่ทำรู้จัก คุณทักษิณคือ choice แต่ในโลกของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณคืออัศวินขี่ม้าขาวแต่ในโลกของทรัมป์คุณทักษิณคือ choice
อืมอืม
คุณทักษิณคือ choice ไม่ได้แปลว่าเมื่อคุณทักษิณไปคุยทรัมป์เรารู้จักกันอ๋อ
อืม
กูมีคนอีก180ประเทศกูก็รู้จักว่ะขอโทษทักษิณกูมี180คนรอคิวอยู่ ไปต่อคิว
กำลังจะถามว่าเอาล่ะเขาคงรู้จักทั้งผู้นำประเทศและนักธุรกิจจำนวนมากแต่มันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ
ดีกว่าการที่ใครช่วยประเทศเนี่ยดีหมดนะครับ
ไม่หมายถึงว่ามันก็ดีกว่าที่คุณทักษิณก็เป็นหนึ่งในคนที่ประธานาธิบดีสหรัฐรู้จักไม่ใช่หรอ
คือดีกว่าหรือไม่ดีกว่าเนี่ยต้องไปดูผลที่เกิดขึ้นแต่เราต้องรู้ทันว่านี่คือเกมที่เพื่อไทยเขาพยายามจะคือเพื่อไทยพยายามทำสิ่งที่เป็นเหมือนกับการ
อืม
glorify คุณทักษิณว่าแบบคุณทักษิณเป็นอัศวินที่จะช่วยประเทศไทยเนี่ยคือเกมเพื่อไทยการเมืองเพื่อไทยทั้งหมดมันวนอยู่แค่นี้ต้องทำให้คนเชื่อว่าทักษิณมีของมีของมีของเราทักษิณช่วยเราได้ แล้วเพื่อไทยปั่นจนสังเกตว่าคุณทักษิณเองแกก็ยังไม่กล้าปั่นขนาดนี้พอนักข่าวไปถามคุณทักษิณได้คุยหรือยัง อ๋อผมก็ได้คุยกับคนรอบตัวทรัมป์ แกก็ไม่กล้าบอกว่าแกคุยกับผมได้คุยกับคนรอบตัวแล้วคนรอบตัวเป็นใคร ก็ไม่บอกก็ไม่รู้
อืม
คิดว่าทรัมป์มีคนรอบตัวกี่คน
อืมอืม
เป็นร้อย แล้วเกมนี้มันไม่ใช่เกมของการ คือคนของเพื่อไทยเนี่ยนะ ที่เรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจนจบปริญญาเอกเนี่ยก็เยอะนะ มากด้วยนะ
ทำไมจะหมายความว่าอะไร
คุณก็รู้ว่าไอ้การกำหนดนโยบายระหว่างประเทศนโยบายภาษีมันไม่เกี่ยวกับใครรู้จักใครเลย สิ่งที่มันเป็นต้นเหตุของนโยบายภาษีของทรัมป์รอบนี้เนี่ยมันมาจากปัจจัยทั้งการเมืองและเศรษฐกิจในสหรัฐ 3-4 เรื่อง
อืม
ใช่ไหมครับเช่น 1 เศรษฐกิจอเมริกาไม่ดี จนมันเกิด สิ่งที่ คนต้องการความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจนกลับไปเลือกทรัมป์แทนเดโมแครตคนที่ไปเลือกทรัมป์แทนเดโมแครต คือฐานคะแนนของทรัมป์
อืมอืม
ซึ่งอยากจะเห็นอเมริกากลับมายิ่งใหญ่ คนผิวขาว นะครับคนผิวสีต่างๆที่ถือว่าทำไมเศรษฐกิจมันตกต่ำลง
อืม
นโยบายของทรัมป์เกิดจากการที่เขาต้องการได้คะแนนจาก voter หลายร้อยล้านคน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะรู้จักเขา ขอโทษแม่งไม่เกี่ยวนโยบายทรัมป์พื้นฐานมันจาก voter พวกนี้อยากเห็นอเมริกาขึ้นกำแพงภาษีปกป้องผลประโยชน์อเมริกานะสองมาจากการที่ริพับลิกันและทรัมป์ต้องการกวาดล้างเดโมแครตให้หนักหน่วงขึ้น ในการเลือกตั้ง midterm ซึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องมี เพราะฉะนั้น นโยบายของทรัมป์มาจากหนึ่งเรื่องของ voter สองมาจากเรื่องการเมืองในอเมริกาเองเรื่องริพับลิกันเดโมแครตเอง
อืม
นะครับ สาม นะครับนโยบายภาษีเนี่ยเป็นนโยบายซึ่ง เมื่อทรัมป์ประกาศแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเทียบนโยบายเป็นเหมือนกับ ตลาด นะครับนโยบายภาษีเมื่อประกาศแล้วเนี่ยมันทำให้ทรัมป์เนี่ยเป็นคนกำหนดเกม ว่าเขาจะเก็บใครเท่าไหร่และไม่เก็บใครเท่าไหร่
อืม
เรื่องนี้ เขาเป็น คนผู้สุดท้ายในเรื่องนี้เพราะมันเป็นประเทศเขา
อืม
นะครับประเทศอื่นจะพูดแหกปากยังไงก็ตามเขาเป็นคนเคาะเพราะฉะนั้นมันเป็นตลาดของทรัมป์
อยู่ที่เขาอืม
เขามีอำนาจแอบสูตในเรื่องนี้
อืมขอบคุณค่ะคุณณรงค์
แปลว่าเมื่อเขามีอำนาจอย่างสมบูรณ์เด็ดขาดในเรื่องนี้เขาเป็นพระเจ้าของเรื่องภาษีของอเมริกาเนี่ยนะครับ เราเป็นใครเขาถึงจำเป็นจะต้องคุณทักษิณเป็นใครเอาอย่างนี้ก่อนเขาถึงจะต้องฟังคุณทักษิณ คุณทักษิณใหญ่กว่าคะแนนที่ริพับลิกันจะได้เพื่อล้างบานเดโมแครตไหม คุณทักษิณใหญ่กว่านะครับ อำนาจของทรัมป์ในการกำหนดภาษีจนทรัมป์ต้องทำตามคุณทักษิณไหม
อืม
และ4นะครับ เมื่อทรัมป์กำหนดนโยบายภาษีแบบนี้เนี่ย มันมีประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นร้อยประเทศ
อืม
ที่ต้องแข่งกัน offer ผลประโยชน์ต่างๆให้สหรัฐ ไทยเป็นเพียงหนึ่งใน option ไทยเป็นเพียงหนึ่งใน choice และคุณทักษิณก็เป็นเพียงหนึ่ง player ใน choice ที่ชื่อว่าประเทศไทยเพราะถ้าสมมติมีประเทศที่ต้องแข่งอยู่ประมาณ90กว่าประเทศ
อืม
ไทยคือ1ใน90ที่ต้องแข่งและคุณทักษิณเป็น subdivision ของ1ใน90ที่จะต้องแข่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณเคนหันมาเจอพอดี
นึกออกไหม โอ้ขอบคุณครับคุณเคมขอบคุณมากครับ เพราะนี่คือความเป็นจริงนะแต่ว่าเกมที่เพื่อไทยพยายามจะเล่นคือคุณทักษิณคือซูเปอร์แมนคือซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
เพื่อไทยอย่าไปปั่นเกินไปคุณปั่นเกินไปแล้วพอเจรจาได้ความน่าเชื่อถือคุณทักษิณมันจะเจ๊ง
อืมอืม
คือผมก็เข้าใจนะว่าคุณเพื่อไทยก็คงเชื่อจริงว่าคุณทักษิณเป็นศาสดาของเพื่อไทย แต่นั่นมันคือในพรรคเพื่อไทยไงแต่ในจักรวาลของโลกคุณทักษิณไม่ใช่
จักรวาล
เพราะฉะนั้น คุณทักษิณจะเสนออะไรก็ตามเนี่ยมันมีอีก90ประเทศในการเสนอเรื่องเดียวกันแข่งกับอเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นสาระสำคัญในการทำเรื่องนี้คือการเจรจา
อืม
ไม่ใช่บอกว่าทักษิณป่าทักษิณเป็นเพื่อนทรัมป์
อืมอืม
ทักษิณเป็นอดีตนายกเป็นนักธุรกิจโอ้โหทรัมป์เขาเป็นนักธุรกิจเขารู้จักนักธุรกิจอยู่แล้ว นึกออกไหมคือเขาอ้างว่าทักษิณเป็นนักธุรกิจเหมือนทรัมป์เลยเข้าใจมึงบ้าหรือเปล่าตรรกะอะไรวะ
ก็อาจจะเพื่อให้แบบคนไทยมั่นใจอ่ะตก
ก็นั่นไงมัน
ตื่นเต้นตกใจ
คือเกมปั่นไงแต่เราซึ่งเป็นคนไทยเราอย่าเป็นเหยื่อของนักการเมืองใช่ไหมครับคือนักการเมืองเขามีหน้าที่ปั่นเพื่อสร้างความมั่นใจ
อ่ะป่ะ
แต่เราเป็นประชาชนเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องรู้ทันรัฐบาล
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าประชาชนรู้ทันรัฐบาลเนี่ยประชาชนจะส่งเสียงนะครับว่าไอ้ที่ปั่นกันเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ
อืม อืม
สาระสำคัญคือ รัฐบาลจะเจรจาอะไรซึ่งเรื่องนี้คนที่พูดถูกก็คือสิริกัญญา สิริกัญญาพูดว่าการเจรจาเนี่ยมันต้องเปิดให้คนไทยรู้นะว่าจะเจรจาเพราะว่าในที่สุดทั้งหมดเนี่ยมันจะสรุปอยู่แค่นี้ คือไทยจะเปิดให้สินค้าอะไรของอเมริกาเข้าไทย มันจบอยู่แค่ตรงนี้แหละครับไทยจะปล่อยสินค้าอะไรของอเมริกาเข้า
อืม
นะครับซึ่งมันจะหมายความถึงคำถามข้อที่2คือไทยจะปล่อยให้ คนไทยกลุ่มไหนตาย มันมีอยู่แค่ในเรื่องนี้
จะจัดการข้างในยังไงใช่ไหมให้คนไทยได้รู้เตรียมตัวใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วรัฐบาลจะช่วยอะไรได้บ้าง
เช่น ใช่เช่นสมมุติในที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องนี้จบด้วยการที่จะต้องปล่อยให้พวก ธัญพืชต่างๆจากสหรัฐเข้าไทย มันก็แปลว่าเกษตรกรไทยจำนวนมากก็จะเดือดร้อน
อืม
ถามว่าคนที่เป็นเกษตรกรเขามีสิทธิ์จะรู้ไหม ว่ารัฐบาลจะไปเจรจากับเขาแล้วจะปล่อยให้มีการนำเข้าสินค้าการเกษตรจากสหรัฐจนเกษตรกรไทยตายเขาก็มีสิทธิ์รู้ เพราะไอ้ที่สิริกัญญาพูดแล้วคนไปเยาะเย้ยว่าโอ้โหอีไหมมึงไม่รู้เรื่องการเจรจาเขาต้องรับมึงจะบ้าหรือเปล่าการเจรจาไม่ใช่เรื่องลับเว้ย การเจรจาอย่างนี้แหละต้องเปิดเผยเพราะมันเป็นการเจรจาที่กระทบกับชาวบ้านเยอะมาก ไอ้คนที่พูดว่าการเจรจาอย่างนี้ต้องลับๆเนี่ยไม่ได้แข่งกันดูหนังโป๊ถึงไม่ดูลับๆมันคือการเจรจาที่แบบมันมีคนตายอย่างเรื่องนี้ได้ สมมติรัฐบาลยอมตามอเมริกานำเข้า สินค้าการเกษตร ธัญพืชอาหารสัตว์ ชาวไร่ข้าวโพดที่ขอนแก่นเขาจะอยู่ยังไงชาวไร่ข้าวโพดที่โคราชจะอยู่ยังไง
อืม
ชาวไร่ข้าวโพดที่บึงกาฬจะอยู่ยังไงชาวไร่ข้าวโพดที่กาญจนบุรีอยู่ยังไงตายยกลังครับ มันไม่ตลกนะครับเพราะเรื่องนี้ต้องทำให้เปิดเผยโปร่งใส
ขอบคุณค่ะ
แล้วสิ่งที่มันน่าเบื่อคือรัฐบาลกำลังทำเรื่องนี้ให้แบบให้ประชาชนคิดได้ว่าอย่าไปสนใจเยอะไม่มีอะไรหรอกสบายสบาย มันไม่สบายสบายครับเรื่องนี้มันจะคือการเปิดประเทศให้สินค้าสหรัฐเข้าไทย
อืมอืม
ซึ่งมันแปลว่าจะมีคนไทยจำนวนมากต้องหมดทางทำมาหากินไป
อืม
สมมติมันมีการดีลถึงขั้นแบบให้เอาหมูต่างๆเข้ามาในประเทศไทยแล้วผู้เลี้ยงหมูในประเทศไทยมันจะอยู่ยังไงอ่ะ
อืม
คนเลี้ยงหมูในประเทศไทยเนี่ยจะชิบหายมา5 ปีแล้วนะครับ
อืม
เพิ่งจะมาเพิ่งฟื้นตัวได้ปีนี้ถ้ามีการเอาหมูสัตว์เข้า พวกคนเลี้ยงหมูที่ลำปางจะอยู่ยังไงคนเลี้ยงหมูนครปฐมจะอยู่ยังไงคนเลี้ยงหมูที่กาญจะอยู่ยังไง นะครับมันกระทบไปหมด ดังนั้น คนไทยก็ต้องรู้ทัน รัฐบาลจะมาบอกโอ้อย่าไปคิดมาก นะครับพ่อนายกรู้จักกับทรัมป์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจมาก่อนอันนี้เลอะเทอะ นะครับแล้วน่าจะมีไม่กี่ประเทศในโลกที่สร้างวาทกรรมแบบนี้ด้วยลองคิดดูในสิงคโปร์นะ มันจะมีนายกสิงคโปร์บอกคนสิงคโปร์ไหม พี่น้องชาวสิงคโปร์ you don't have to worry I'm businessman Trump is businessman we are both businessman we know each other trust me I'm businessman คนสิงคโปร์ก็คงแบบ ชูนิ้วให้อ่ะมึงเป็นไร
นิ้ว
นิ้วก้อยน่ารักจัง น่ารักจังแหมเป็นนักธุรกิจเหมือนกันเข้าใจตรงกันมึงโง่เหรอกูคนสิงคโปร์เว้ยการศึกษาดีหลอกกูไม่ได้ นึกออกป่ะ
เออ อ่ะ
คือแบบบางมุกมันใช้ได้แค่
อ่า
ในสังคมอย่างเงี้ย แต่คุณไปใช้ในประเทศอื่นดิ
อ่า
สมมติผู้นำฝรั่งเศสบอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาครับ ผมประธานาธิบดีฝรั่งเศสพ่อผมทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจเหมือนทำฝรั่งเศสคุยได้ คนฝรั่งเศสกับอะไรของมึง มึงเป็นนักธุรกิจคนเดียวในโลกเหรอ
ถ้าสมมติเราไม่ได้เลือกดูเฉพาะของประเทศไทยนะอาจารย์หรือว่าของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกก็คือว่าคือ ภารกิจที่สำคัญที่สุดของทรัมป์ตอนนี้คือเขาจะทำให้ คะแนนเสียงเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาต้องเอาชนะพรรคคู่ปรับอย่างริพับลิกัน
ใช่ ใช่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 
คำถามคือทิศทางมันจะเป็นยังไง ในฐานะนักรัฐศาสตร์ที่ได้ไปร่ำเรียนที่สหรัฐอเมริกามาช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
หรืออ่านโดนัลด์ทรัมป์ยังไง
มัน คือทรัมป์เนี่ยน่าจะทำนโยบายที่มันสุดโต่งให้แบบให้มันสุดจริงๆ จนสุดมากกว่านี้ไม่ได้อะนะครับคือนโยบายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนโยบายกำแพงภาษีต่างๆเนี่ยทรัมป์น่าจะดันจนถึงจุดที่
อืม
มันจะไม่กระเทือนผู้บริโภคในอเมริกา
อืม
ถ้าดันจนมันกระเทือนเมื่อไหร่เนี่ยทรัมป์คงถอย
อืมอืม
ทีนี้ เราไม่รู้ว่า ในตัวเลขทั้งหมดที่ทรัมป์มีเนี่ยเขาจะดันเรื่องต่างๆแค่ไหนคือนโยบายอย่างเรื่องการค้าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อเมริกาต้องมีนโยบายอยู่แล้วว่าในการขึ้นกำแพงภาษีประเทศต่างๆทั่วโลก
อืม อืม
ใช่ไหมครับ ขึ้นคือ สินค้าต่างๆที่ บริโภคในอเมริกาจนทุกวันนี้คนก็รู้ว่ามันเป็นสินค้าจำนวนมากที่ มันผลิตโดยมีจีนเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเหมือนอย่างเรื่อง iPhone ที่คนพูดกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าคุณไปนู่นนี่มาก iPhone คนอเมริกาแพง คนอเมริกาก็คงไม่ยอมเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์จะต้องบริหารก็คือเรื่องพวกนี้แหละว่าในการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยจะทำยังไงให้มันไม่ไปจนถึงจุดที่มันจะเกิดผลในด้านกลับเป็น
อ่า
negative effect กับคนอเมริกาเอง
อืม
ข้าวของต่างๆการบริโภคต่างๆในอเมริกาเกิดขึ้นมา แพงขึ้นมาเอง ซึ่งทรัมป์น่าจะมีตัวเลขพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแน่นอนว่านโยบายแบบนี้เป็นนโยบายที่มาจากฝ่ายการเมืองก็จริงแต่ว่าเมื่อจะมีการบริหารเราเนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศที่มันมีความแม่นยำเรื่องข้อมูลในด้านต่างๆไม่น้อย
อืมอืม
ทรัมป์ก็คงดันนโยบายนี้ให้สุดจนถึงจุดที่มันจะไม่กระทบผู้บริโภค ทีนี้ปัญหาของประเทศต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นไทยหรือใครก็ตามเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเส้นที่มันจะกระทบผู้บริโภคอเมริกามันคือแค่ไหน
อืมอืม
ทรัมป์จะดันเพดานเรื่องนี้ได้ขนาดไหนอันนี้เป็นเรื่องที่ประเทศอื่นไม่รู้เพราะนั่นคือความได้เปรียบของทรัมป์เขารู้ว่าเขาจะดันได้แค่ไหนแต่ประเทศอื่นยังไม่รู้
จีน จีนมีทางให้เลือกเยอะไหม หรือดูประธานาธิบดีของเขาถ้าเทียบกับทรัมป์ตอนนี้นี่ยังไง ดูทรงแล้วมันจะแบบรุนแรงแค่ไหนต่างคนต่างไม่ยอมหรือยังไง ดูท่าทีมีทางเลือกให้เล่นอะไรบ้าง
จีนตอนนี้เราจะเห็นว่าเกมที่จีนใช้ก็คือพยายามจะสร้างเอาเรื่องมาเป็นประโยชน์ในการสร้างความได้เปรียบทางการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
ใช่ไหมเราเห็นว่าผู้นำจีนเนี่ยก็ไปทั้งเวียดนาม นะไปทั้งมาเลเซีย นะครับแล้วก็ไปอีกประเทศหนึ่งอะไรนะลืมละ มี3ประเทศนะที่ข้ามไทยไปอะ ไม่แต่เขาไม่ต้องมาไทยอยู่
สา ระสาระสำคัญแค่นี้แหละ
แต่ว่าของไทยไม่จำเป็นว่าไทยเนี่ยยังไงก็แบบกับจีนดีอยู่แล้วไง
มาก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาให้เสียเวลา
อุ๊ยแต่เขาก็ไม่ควรแสดงอย่างนี้หรือเปล่า
คุยได้อยู่แล้ว อ๋อจีนเป็นแบบนี้
อุ๊ย
จีนเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียเป็นประเทศที่ในแง่การเมืองประเทศเนี่ยก็ดูจะใกล้ชิด คือไม่ได้ใกล้ชิดจีนมาก
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับอย่าลืมว่ามาเลเซียเคยมีการเดินขบวนที่คนมาเลเซีย ต่อต้านจีน นะครับ ถ้าคนปัจจุบันจำไม่ได้แต่ยุคนึงมาเลเซียเคยมีนโยบายภูมิบุตรานำไปสู่การเดินขบวนขับไล่คนจีนออกจากมาเลเซียเผาห้างร้านของคนมาเลเซียนะครับส่วนนั้นก็จีนกับมาเลเซียมีแผลกันเวียดนามกับจีนก็เคยรบกันแต่ก็เคยรบกับอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นจีนจังหวะนี้เขาอยู่ในโหมดของการใช้เรื่องของ ภาษีของทรัมป์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เขาเนี่ยได้พันธมิตรทางการเมืองระหว่างประเทศ นะครับแต่ว่าถ้าถามว่า แล้วจีนเนี่ยนะครับจะแก้ปัญหาต่างนโยบายมาตรภาษีต่างๆของทรัมป์ยังไงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่จีนก็ต้องวัดใจกับทรัมป์แล้วไงว่า มาตรการภาษีต่างๆของทรัมป์ที่จีนตอบโต้โดยการขึ้นภาษีต่างๆกลับเนี่ยนะครับ ในสุดแล้วใครเจ็บมากกว่ากัน คือปัญหาของเรื่องนี้ที่มันตอบยากคือ เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่โลกเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า supply chain หรือห่วงโซ่การผลิต นะครับซึ่งมันมีระบบที่เรียกว่า division of labor หรือว่าการแบ่งงานการผลิตของประเทศต่างๆอย่างสลับซับซ้อน นะครับมาก นะครับย้อนไปตั้งแต่สมัยที่อุตสาหกรรมสิ่งทอเติบโตทั่วโลกนะครับวัตถุดิบมาจากที่หนึ่งนะครับการ ผลิตอยู่อีกประเทศหนึ่งการจัดจำหน่ายอยู่ประเทศหนึ่งลูกค้าอยู่ประเทศหนึ่งแม้กระทั่งอุตสาหกรรมรถยนต์ก็คล้ายๆกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นในโลกที่อุตสาหกรรมนะครับ ไปเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาใช่นะครับในโลกที่ห่วงโซ่การผลิตมันสลับซับซ้อนและการแบ่งงานกันทำมันสลับซับซ้อนเนี่ย เผลอๆอเมริกากับจีนเองก็อาจจะมึนๆว่าแต่ละฝ่ายจะดันอาวุธตัวเองได้มากขนาดไหนเนี่ย
อืมอืมอืม
อเมริกาเองคือทิศทางนี้ทุกอเมริกาทรัมป์เนี่ยรู้แน่ๆว่าต้องดันจนถึงจุดที่ ไม่ให้ผู้บริโภคเดือดร้อน แต่ว่ามันจะถึงจุดนั้นตรงไหนเนี่ย เรื่องนี้ที่มันอันตรายนะ คือเผลอๆอเมริกากับจีนอาจจะไม่รู้ด้วยก็ได้นะ ว่ากูจะดันของกูได้ขนาดไหน คืออเมริกาตอนนี้รู้ป่าวว่าอุตสาหกรรมต่างๆหรือสินค้าต่างๆที่คนอเมริกาใช้เนี่ยนะครับในแง่ห่วงโซ่การผลิตเนี่ย มันกระจายไปตามประเทศต่างๆยังไงบ้างแล้วถ้ามึงตั้งกำแพงภาษีหมดเนี่ย ไอสินค้าที่ผลิตในประเทศต่างๆสมมติสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยแล้วส่งไปขายในอเมริกา นะครับถ้ากำแพงภาษีเพิ่มคนอเมริกาเดือดร้อนเนี่ยนะครับ มันโยงกันขนาดไหนเนี่ยเผลอๆเราอาจจะอยู่ในโลกที่แม้กระทั่งอเมริกากับจีนกูก็ไม่รู้ก็ได้นะ
แต่ดันไปก่อน
ใช่เพราะว่าเรื่องพวกนี้ในที่สุดมันคือภาคเอกชนมันคือเรื่องข้ามชาติมันทำกันหมดไง แต่นโยบายนี้คือนโยบายรัฐ ในที่สุดแล้วเนี่ยเผลอๆนโยบายนี้นะมันอาจจะจบด้วยการที่ทั้งอเมริกาและจีนต้องถอยแล้วเลิกบ้าทั้งคู่ก็ได้นะ
เออเดี๋ยววายวอดไปด้วยกันเงี้ย
ใช่
อืม
อาจจะจบแบบนี้ก็ได้ นะเพียงแต่ว่าทั้งคู่มันคงจะต้องมีใครได้อะไรบ้างแต่ว่าไอ้สิ่งที่ต่างฝ่ายต่างหวังด้วยว่ากูจะดันให้เต็มเหนียวเพื่อให้กูได้สูงสุดเนี่ยอาจจะไม่มีใครได้ขนาดนั้นหรอก นะครับเพราะว่าในสุดแล้วเนี่ยไอ้ห่วงโซ่การผลิตของโลกหรือว่าการแบ่งงานกันทำของประเทศต่างๆเนี่ยมันซับซ้อนมากไง
อืม สยองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันก็ต้องบอกว่าทรัมป์เล่นเกมที่อันตราย ใช่ไหมแต่ว่ามันก็เป็นเกมอันตรายที่ คือในสุดแล้ว มัน มันก็ได้แค่บทนะคุณทำอะไรไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมเมื่อ อเมริกาเป็นแบบนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาเป็นแบบนี้กับจีนเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็คือมันต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่สิงคโปร์พูดได้ดีก็คือ นายกสิงคโปร์เข้าใจว่าเรากำลังเข้าสู่เฟสใหม่ของการจัดระเบียบโลกใหม่แล้ว
อืม
เรื่องนี้ใหญ่กว่าทรัมป์และสีจิ้นผิงเยอะ
อืมอืม
นะ ผู้นำสิงคโปร์สิ่งหนึ่งที่มันโชว์ความหลักแหลมเขาคือเขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องทรัมป์เรื่องสีจิ้นผิงเขารู้ว่าเรากำลังเข้าสู่การจัดระเบียบโลกใหม่ มันคือการล่มสลายของโลกที่มีกติกาแบบWorld Trade Organization การค้าเสรีต่างๆมันถูก
WTO
interrupt ครั้งใหญ่แล้ว
อืม
โลกมันกลับไปสู่นโยบายที่มัน อเมริกาจะเริ่มปกป้องตัวเองมากขึ้น
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการที่ผ่านมาจีนก็เติบโตเร็วมาก ขึ้นเรื่อยๆด้วย ใช่ไหมครับแล้วก็ในแง่ นักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการบางคนก็อาจจะพูดอย่างนี้ด้วยก็ได้ว่า คือถ้าเรามองในแง่ประวัติศาสตร์แบบช่วงยาวเนี่ยเราอาจจะเข้าสู่ภาวะ ของจุดเปลี่ยนนะครับที่ ศตวรรษของ อเมริกามันกำลัง อาจจะค่อยๆแผ่วบางลง นะครับอเมริกาจะต้องทำทุกทางในการรักษาความยิ่งใหญ่ของตัวเองเอาไว้
อืม
นะครับส่วนบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นศตวรรษของจีนแต่ว่าไอ้คำว่าศตวรรษของจีนเนี่ยเราก็ได้ยินตั้งแต่เราอายุ20แล้วว่า
ตอนเท่าไหร่
คือ ตอนนี้80
ยังไม่ถึงทำไมรีบ
เพราะฉะนั้นมันไอ้คำว่ามันเป็นยุคของจีนแล้วเนี่ยมันก็พูดมา50ปีแล้วว่า
อืมอืม
มันอาจจะไม่ใช่เป็นยุคของใครที่จะมาแทนที่ใครเลยก็ได้มันจะเป็นยุคที่แบบ แต่ละประเทศต้องจัดวางความสัมพันธ์กันใหม่ให้ได้อะสหรัฐอเมริกากับจีนจะสัมพันธ์กันยังไงอะรัสเซียไม่เกี่ยวอยู่แล้วรัสเซียคือมาเฟียอย่างเดียวไม่มีอะไร ที่แบบพยายาม action ว่ากูใหญ่แต่ไม่มีอะไรอยู่แล้วในโลกนี้ รัสเซียคือมาเฟียคือตัวโจ๊ก
คือตอนเนี้ยที่เราเห็นรัฐบาลไทยเตรียมเนาะหรือว่ามีบทบาทของคุณทักษิณเข้ามาก็แล้วแต่ในนามประเทศไทยหรือว่าจะพยายามรวมตัวอาเซียนก็แล้วแต่
อือฮึ ครับ อืม
อาจารย์ประเมินว่าจริงๆไม่ค่อยอยากถามอาจารย์เลยอะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์น่าจะมองโลกในแง่ร้ายมาก อาจารย์ประเมินว่าเรา จะไปถึงตรงไหนกันคะ
คือถ้าให้ประเมินก็คือแพทองธารไม่ใช่คนที่ควรจะได้ทำหน้าที่นี้เอาอย่างนี้แล้วกัน
วันนั้นคุยกับคุณไหมสิริ
ชีไม่เซิร์ฟ
ไม่จะบอกว่าเพิ่งคุยกับคุณไหมสิริกัญญาใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ให้คุณไหมมองประเมินว่าเราจะเจอแบบภาวะเศรษฐกิจในช่วงจังหวะไหน
อืม อืม
ในรอบอายุที่เราจะนึกออก
เออเออ
คุณไหมบอกก็คงน้องๆโควิด
อืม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 
อาจจะ เข้าใจว่าอาจจะใกล้ๆกับต้มยำกุ้งแต่ว่าต้มยำกุ้งมันมีเรื่องของสถาบันการเงินก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
เออเออ หมายประเมินดีนะ
<laughs> ทำไม
คือถ้ามันใกล้ต้มยำกุ้งมัน manage ได้นะ
ไม่คือแบบคือต้มยำกุ้งนี่คือพยายามเทียบแต่ว่ามันไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะต้มยำกุ้งมันเฉพาะของมันมากๆเพราะมันเกี่ยวกับสถาบันการเงิน
เออ เออ เออเออ
ใช่ไหมคะแต่คุณหมายบอกว่าคงน้องๆโควิด
เออ
อ่า
หมายประเมินดีเว้ย
ทำไมแย่กว่านี้อีกเหรอ
ว่าประเมินแย่กว่านั้นเอ้าก็
ถ้าจะหรอ ไม่ขวัญคิดว่าคือมันประเมินนะตอนนั้นเรายังไม่เห็นความคืบหน้าไงเออ
เออใช่ใช่ใช่คือต้มยำกุ้งกับโควิดเนี่ย มันเป็นปัญหาของโลกที่ทุกคนอยากจะหาทางแก้ปัญหา ใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยมันมีคนที่ได้ประโยชน์ เพราะพอมันมีคนได้ประโยชน์ในโอกาสที่มันจะเละเนี่ยมันจะสูง อย่างตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยถ้าแก้ปัญหาได้ทุกคนมันวินกันหมดไงโควิดก็เหมือนกันถ้าแก้ปัญหาได้ทุกคนวินเหมือนกันหมดแต่รอบนี้เนี่ย
อืม
มันมีคนที่ได้ประโยชน์เพราะอะไรก็ตามที่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องเนี่ย มันจะ mess up มันจะเละได้มากไง
อืมอืม
เพราะมันมีเรื่องตังมาเกี่ยวข้อง มันยากกว่านะ เห็นไหมใหม่ให้คิดบวก
ก็บวกนะ
ถึงเขาเป็นคนบวกแต่เขาคิดบวกด้วยไงส่วนเราเป็นคนไม่บวกแต่เราคิดลบ คม